สวัสดีครับ พระเจ้าอุทัยทิตยวรมัมที่สอง เป็นพระมหากษัตริย์แห่งอาณาจักรพระนคร ครองราชย์ระหว่างปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้า ถัดจากพระเจ้าสุริยวรมัมที่หนึ่ง พระองค์เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุริยวรมัมที่หนึ่ง เมื่อสวรรคตไม่ปรากฏพระสมัญญานาม พระเจ้าอุทัยทิตยวรมัมที่สอง ทรงสร้างปราสาทบาปวน เป็นปราสาทขนาดใหญ่ รองจากปราสาทนครวัดที่สร้างในภายหลังมีปรางประธาน ตั้งอยู่บนยอด มีฐานเป็นชั้น ประดิษฐาน พระศิวลึงทอง มีรูปทรงคล้ายพีระมิด เป็นปราสาทแห่งแรกที่มีการสลักภาพนูนต่ำ เล่าเรื่องศาสนาและเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ พระองค์ทรงสร้างบารายขนาดใหญ่ กว้าง สองจุดสอง กิโลเมตร ยาว แปด กิโลเมตร เรียกว่าบารายตะวันตก พูดถึงการสร้างบารายหรือการสร้างปราสาท ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่า ไม่สามารถสร้างให้เสร็จในรัชกาลเดียว หลายปราสาทใช้เวลาสร้าง สี่ถึงห้า รัชกาล บารายนี้พระองค์สร้างต่อจากพระเจ้าสุริยวรมัมที่หนึ่ง ผู้เป็นพระราชบิดา มีขนาดใหญ่กว่าบารายตะวันออกของพระเจ้ายโสวรมัมที่หนึ่ง บารายที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอุทัยทิตยวรมัมที่สอง ยังใช้ประโยชน์ได้จนถึงปัจจุบัน เป็นสิ่งที่พิสูจน์ความจริงในจารึกสด๊กก๊อกธมว่า กษัตริย์อุทยาทิตยะพระองค์ผู้ไม่มีใครเสมอเหมือน ได้รับความเป็นเลิศทางเกษตร อันเป็นยอดของกษัตริย์วรมัมองค์อื่นๆ ทรงสร้างปราสาทแม่บุญตะวันตกกลางบารายตะวันตก เพื่อประดิษฐานเทวรูป นารายณ์บรรทมสินธุ์สำริด ศิลปะของแบบบาปวน จารึกที่ปราสาทบาปวน กล่าวว่า พระองค์ต้องปราบปรามกบฏโดยแม่ทัพชื่อสังครามา ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ หัวหน้ากบฏชื่ออรวินทหรัตน์ก่อกบฏยึดพื้นที่ภาคใต้ไว้เกือบครึ่งหนึ่งของอาณาจักร แม่ทัพสังครามาปราบปรามได้สำเร็จ อรวินทหรัตน์หนีไปพึ่งอาณาจักรจามป่า การแทรกแซงของจามใน Panduranga ปัจจุบันคือเมือง Phan Rang ทำให้เกิดสงครามในสมัยนั้น การลุกฮือครั้งที่สองของขุนศึก ชัยปรเมศวรามัม ผู้นำกองพลธนูทำให้เกิดความวุ่นวายในสัมภูปุระในเขตกระแจะ ซึ่งถูกปราบปรามโดยแม่ทัพผู้มีชื่อเสียงของพระเจ้าอุทัยทิตยวรมัมที่สอง นามว่าสังครามา ช่วงปลายรัชกาลราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปด ขุนพลชื่อ Kamvau แห่ง Lopburi ก่อกบฏขึ้น แม่ทัพสังครามานำกองทหารออกปราบ ถูกพวกกบฏทำร้าย แต่ก็สามารถสังหาร Kamvau ได้ ต่อมาเกิดกบฏทางทิศตะวันออก แม่ทัพสังครามาก็ปราบพวกกบฏได้สำเร็จอีก ปราสาทสด๊กก๊อกธมซึ่งตั้งอยู่ใกล้อำเภออรัญญประเทศของไทยในปัจจุบัน ก็สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระองค์ ปราสาทมีชื่อเสียงมากที่สุดในฐานะสถานที่ค้นพบจารึกที่เล่าโดยละเอียดถึงลำดับของอดีตพระมหากษัตริย์ของ ปัจจุบันจารึกนี้อยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครในประเทศไทย หลังจากที่พระองค์สวรรคตลง พระเจ้าหันสวรมัมที่สามพระอนุชาได้ขึ้นครองราชย์สืบไป บารายและปราสาทที่สร้างในสมัยของพระเจ้าอุทัยทิตยวรมัมที่สองได้แก่ บารายตะวันตก ปราสาทแม่บุญตะวันตก ปราสาทบาปวน ปราสาทสด๊กก๊อกธม คลิปต่อไปผมจะพาไปดูปราสาทบาปวน พร้อมเผยโฉมหลังบูรณะนานครึ่งศตวรรษ วันนี้เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ จะเล่าเรื่องใหม่ให้ฟังอีกในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ